ดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้กำลังกินก๊าซและฝุ่นอย่างรวดเร็ว ดาราศาสตร์เผยให้เห็นว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ ซึ่งไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์แต่อยู่ห่างจากโลกประมาณ 620 ปีแสงกำลังกินก๊าซและฝุ่นด้วยอัตรา 6 พันล้านเมตริกตันต่อวินาที นักวิจัยจากหอดูดาวปาแลโมในอิตาลีพบว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ชื่อ Cha 1170-7626 มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดี 5-10 เท่า และกำลังกินก๊าซและฝุ่นที่อยู่รอบๆดวงดาวอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตที่รวดเร็วที่สุดที่เคยสังเกตได้บนดาวเคราะห์ใดๆ แต่นี่ยังไม่ใช่เรื่องทั้งหมด ดาราศาสตร์ยังพบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้กำลังสร้างกระแสสารตามสนามแม่เหล็กอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมาก นอกจากนี้พวกเขายังพบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้กำลังกินก๊าซและฝุ่นอย่างรวดเร็วขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้า ซึ่งบ่งชี้ว่ามีการเติบโตอย่างรวดเร็ว และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ดาราศาสตร์คาดว่าดาวเคราะห์ดวงนี้อาจก่อตัวขึ้นรอบๆดาวฤกษ์แม่หรือก่อตัวขึ้นเดี่ยว จากกลุ่มก๊าซที่สลายเหมือนดาวฤกษ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากในการศึกษาวิวัฒนาการของดาวเคราะห์นอกระบบ นักวิจัยจะตรวจสอบดาวเคราะห์ดวงนี้อีกครั้งในปลายปีเพื่อตรวจสอบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ยังคงดูดกลืนพลังงานอยู่หรือไม่และพยายามเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเติบโตของดาวเคราะห์ดวงนี้ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ทำไมดาวเคราะห์ดวงนี้ถึงกินก๊าซและฝุ่นอย่างรวดเร็ว มีหลายคำถามที่ยังคงไม่มีคำตอบดาราศาสตร์ จะต้องศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อเข้าใจวิธีการทำงานของดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ในการเข้าใจวิธีการก่อตัวของดาวเคราะห์และกระบวนการการเกิดของดาวเคราะห์ลอยอิสระ คุณคิดว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้จะเติบโตอย่างไรในอนาคต อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง การศึกษาดาราศาสตร์เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก และการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจมาพูดคุยกันเถอะ